สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบัลลังก์ตัวใหม่นะฮะที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบัลลังก์ที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นบัลลังก์สีดำที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างเป็นทางการนะครับวัสดุนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับทำจากไทเทเนียมอัลลอยนะครับคุณสมบัติเด่นของมันก็คือ ทนการกัดกร่อนนะครับ จากน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเล่นกันน้ำกร่อยเนาะเวลาเราซื้อแล้วอ่ะมันต้องการความคงทนใช่ป่ะครับ พอเราเลือกของที่ดีอ่ะ มันก็จะอยู่กับเรานาน แล้วสีดำเนี่ยจะเหมาะกับผู้ชายนะฮะผู้ชายเป็นอะไรแมนๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้สีชมพูนี่ก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้เรามี2ขนาดนะครับ จะเป็นขนาด60 คูณ 60นะครับ ข้อดีของเขาเลยก็คือน้ำหนักโคตรเบา เบาโคตรๆครับ60 คูณ 60นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 6.5 กิโลนะครับโหยังเบาอ่ะ นี่เทียบเท่ากับชนตัวคาร์บอนได้เลยนะครับ เพราะตัวคาร์บอน 60 คูณ 80 นี่อยู่ที่ 7 โลนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยมัน 60 คูณ 60 ไง ตัวนั้นมันคาร์บอน 60 คูณ 80 ใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะต่างบวกลบกันนิดหน่อย 5-6 ขีดโดยประมาณนะครับทำน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัว 60 80 กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 60 คูณ 80 นะฮะ ผิวสัมผัสก็จะเป็นดำๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นดำเงานะครับ อาจจะมีรอยบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีจากการขนส่งเนาะ ด้วยเรื่องของโฟมที่เขาลองมาด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เวลาเขาส่งมาถึงเราอ่ะ มันจะมีการเสียดสี แล้วส่วนค่าพวกนี้นะครับ มันจะเป็นรอยกาว เพราะว่าเราแกะมาแล้วอ่ะ มันจะมีฟิล์มกาวแปะกันรอยไว้ แล้วพอเราลอกออกมา มันก็จะเป็นเหมือนกาวระเหยนะครับ อันนี้คาดว่าเดี๋ยวใช้ไปสักพักน่าจะหายเหมือนตัวที่เขาเป็นตรงที่มือจับกันนะเนาะ เพราะมีหลายรุ่นที่เป็นตรงมือจับ ใช้ไปมันก็หาย เดี๋ยวเราจะมาพูดข้อดีของตัวนี้เลยนะฮะ ข้อดีของเรื่องน้ำหนักเลยดีกว่า น้ำหนักตัว 60 คูณ 80 นะครับ อยู่ที่ 7 โล 5 นะครับ น้ำหนักหนักกว่าตัวบัลลังก์คาร์บอน 60 80 เพียงแค่ 5-6 ขีดเท่านั้นนะครับ เพราะว่า 60 80 คาร์บอนอยู่ที่ 7 โลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวบัลลังก์อลูมิเนียม 60 คูณ 80 นะครับ จะอยู่ที่ 10 โลนะฮะ สีชานะ อันนี้เรากำลังพูดถึงสีชาที่เราเคยขายนะ ถึง 10 กิโล แต่ถ้าเกิดเป็นสีเงิน 60 80 ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ ตอนนี้ 8 โล 5 8 โล 9 ได้นะครับ โห ค่อนข้างหายไปอย่างละโลเลยนะฮะ แนะนำนะตัวนี้ น่าซื้อที่สุดแล้วเท่าที่เคยมีมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงไอ้ตัวเล็กนี้ละ เจ้าตัวเล็ก ตัวนี้นะ ตัวล็อกขาของเขานะครับ อันนี้ผมก็นั่งไปด้วยเลยพูดไปด้วยนะ อันนี้ผมได้สวมขาเข้าไปแล้วนะครับ เห็นตุ่มตรงนี้ไหมฮะ มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับ บนบัลลังก์ที่เราเคยเห็นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์อลูมิเนียม บัลลังก์คาร์บอน หรือบัลลังก์ที่เป็นบัลลังก์ mix หรือแบบลูกครึ่งอะไรอย่างนั้นนะครับ ไม่มีนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เอาไว้สวมขานะฮะ ถ้าเราไม่กดตัวนี้มันจะไม่สามารถสวมขาได้นะ แล้วมันข้อดีของมันเลยก็คือสวมขาง่ายกว่าเดิมครับ ปกติถ้าเป็นตัวพวกอลูมิเนียมเนี่ยมันจะชอบบีบ พอบีบแล้วเนี่ยมันเมื่อยมือนะ มันใช้แรงเยอะ เดี๋ยวผมจะ สอนให้ดูนะว่ามันใส่ขาไงนะ ดูนะ สมมุติเราจะสวมขาผมขอเอาออกก่อนกดลงไปกรึบ แล้วก็ดึงออกนั่นไง โอ้โห สุดยอดนะครับ ก็คือสวมได้เลยนะทีเดียวนะครับโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะในการบีบเนาะเหมือนบัลลังก์ทั่วไป โอเคอันนี้ผมจะสวมนะก็กดลงไปปุ๊บสวม แค่นี้เอง โหง่ายๆสะดวกครับแล้วเวลาปรับขานะครับไม่ต้องมานั่งคอยกดอย่างนี้แล้วเราก็แค่ลูดขึ้นลูดลงเนี้ย เนี่ย โอ้โหสะดวกมากๆนะครับ สะดวกสุดๆครับ อันนี้เราก็ได้ลองนั่งกันแล้วนะครับ นี่ผมก็จะนั่งทั้งตัวนะครับไม่ต้องห้อย กรณีว่าคิดว่าเรานั่งทั้งตัวนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพูดถึงในตัวนี้เลยดีกว่า ตัวนี้นะ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่ง ตัวเพจที่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวเพจตรงนี้นะครับเฮ้ยวัสดุอะไรวะ น่าจะเป็น ABS นะครับวัสดุ ABS ตัวนี้นะครับที่เป็นเพจนะมันเลื่อนได้ฮะนี่ มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับแล้วมันก็ข้อดีของมันก็คือ เราจะสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้อันนี้ผมขอใส่ไม่สุดนะ ขอใส่ไม่สุดใส่แค่นี้นะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะอันนี้คือด้านข้างนะครับผมกำลังพูดถึงด้านข้าง แล้วบานพับตรงนี้นะครับก็ให้ตรงอลูมิเนียมชิ้นเนี้ยมาคั่นกลางนะครับ ก็ก่อนที่เราจะนั่งแล้วเราต้องเลื่อนตรงนี้มาคั่นกลางก่อนไม่งั้นขึ้นไปเดี๋ยวมันจะพับนะครับ ด้านตรงนี้เนาะเวลามันเลื่อนใช่ไหมนี่ตรงนี้จะเห็นชัดหน่อย เวลามันเลื่อนมันจะเห็นชัดๆนะครับ ว่ามันใช้งานเป็นยังไง อ่ะสมมุตินี่มันมีหมุดตรงนี้นะอ่ะ สมมุติเดี๋ยวอีกหน่อยเนาะเราจะถนัดเนาะโอ้ยังไงล่ะ มันสามารถเลื่อนได้นะครับมันเหมือนตัวที่บัลลังก์ที่มีแคมป์นะครับเราจะต้องซื้อแคมป์มาจับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จับแคมป์ตรงขอบบัลลังก์นะอันนี้ไม่จำเป็นต้องมีครับมันสามารถเลื่อนได้ตามอิสระเลยนะครับ นี่นะ สมมุติเราพอใจตรงนี้เราก็อยู่ที่ตรงนี้ ก็ค่อนข้างอิสระนะครับไม่เคยเห็นเหมือนกัน อิสระมาก แล้ววิธีเราใส่สวมขาแล้วเราต้องกดตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องกดตัวนี้นะครับเพื่อล็อกขาอีกทีหนึ่งนะฮะนี่จะแน่นเลยครับปึ๋งเลยครับ แล้วเวลากดนะโห ค่อนข้างแข็งแรงนะในส่วนนี้นะครับ ขายาวเพียง70เซนครับเหมือนขาโหลดเลย หมายถึงว่ายืดยาวแล้วนะครับอยู่ที่70เซนครับกรณีที่ขายังไม่ยืดนะครับจะอยู่ที่37เซนนะฮะยังไม่ยืดนะ แล้ววิธีการพกพาของเขานะครับ จะเป็นแบบพกพับกลาง ปกติที่เราเห็นตามบัลลังก์เนาะบัลลังก์พวกเนี้ยมันจะพับแบบอย่างเงี้ย แล้วก็พับกึบเป็นแนวยาวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะพับกลาง พับตรงกลางนี้เลยแล้วก็เข้าหาปึ๊บ เดี๋ยวจะไล่ข้อดีให้เลยนะ ข้อดีอันดับแรกเลยนะครับ 1เลยเบา 2เลย สวมขาสะดวก 2สวมขาสะดวก 3พกพาสะดวก 4วัสดุคุณภาพที่สุดนะเท่าที่เคยมีมานะครับ ถ้าไม่นับบัลลังก์นะ ถ้าเป็นอลูมิเนียมก็ไปไทเทเนียมอัลลอยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้ครับ ซ้ายขวาทำได้เหมือนกัน โยกได้นะเนี่ยเราพอใจตรงนี้เราก็เสียบ มีรูใส่ร่มมาให้นะฮะ ช่องเสียบอุปกรณ์มีมาให้ 1 2 3 4 5 6 มีมาให้ 6 ตัวนะครับ ช่องใส่อุปกรณ์ ถ้าเป็นตัว60 60ล่ะ60 60 ก็ให้มาเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 ช่องใส่อุปกรณ์มีมา 6 ตัวเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ที่จะได้รับนะครับ ก็จะมีนี่สายสะพายนะฮะ แล้วก็ฝาฉลาม แล้วก็ตัวน็อตนะครับจำนวน 2 ตัว ถ้าอยากได้ขายาวกว่านี้มีขายนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ที่ร้านซื้อจากร้านไปรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีในส่วนของอะไหล่สำรองให้ลูกค้านะ ไม่ได้ทิ้งลูกค้านะ มีหน้าร้านนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีตัวตนนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ ถ้าเป็นบัลลังก์60 คูณ 60 นะครับ อยู่ที่ 3,340 บาทนะครับ ก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้าของเราตรงนี้นะครับ แนะนำถ้ามีโอกาสก็แวะมาดูที่ร้านได้นะครับ มีตัวอย่างหลายแบบนะครับ แต่ก่อนจะมาก็แนะนำให้โทรมาก่อนนะครับ เพราะว่าของส่งออกทุกวันเลย ส่วนสินค้าตัวบัลลังก์ไทเทเนียมอัลลอย 60 คูณ 80 ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,540 บาทนะครับ ราคาค่อนข้างน่าสนใจนะ ถ้าเปรียบเทียบตัวกับบัลลังก์คาร์บอนนะครับ ค่อนข้างห่างชั้นกันถึง 2-3,000 นะฮะ ค่อนข้างห่างกันเยอะครับ แนะนำถ้ามีโอกาส อยากจะมาซื้อบัลลังก์คาร์บอน ก็อยากให้มองตัวไทเทเนียมอัลลอยไว้นิดนึง เพราะมันสามารถแบบประหยัดงบของเราได้ หรือเราจะอยากชอบนั่งยาวๆ เราก็สามารถซื้อขา1.5 เมตรจากร้านไปได้นะ เราก็ซื้อแค่2คู่หน้าก็ได้นะ ขายาวๆอ่ะ เพราะว่าเราใช้น้อยไง เราใช้แค่ขาหน้าจุ่มใช่ไหมครับ อันนี้คือไอเดียของลูกค้านะครับที่ซื้อขาแล้วก็ไปใช้ได้มาบอกกล่าวนะครับ แนะนำก่อนจะมานะครับ ไม่ว่าท่านจะมาอยู่จากจังหวัดไหนอยู่จังหวัดเดียวกันนะครับ ก็แนะนำให้โทรมาก่อนนะครับ เพราะว่าของพวกนี้มันส่งออกทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปในการส่งของพวกนี้ทุกวันให้นะครับ นี่ครับภาพที่ผมได้ขึ้นไปเมื่อกี้นะครับเป็นการจัดส่งของของร้านเราเองนะครับจัดส่งทุกวันไม่มีดองของนะครับยกเว้นวันอาทิตย์เราไม่ส่งนะเพราะว่าตามขนส่งพวกนี้เขาจะปิดกันนะครับวันอาทิตย์แถวบ้านนะเนาะแถวร้านนะเขาจะปิดกัน แนะนำนะครับอยากให้มาดูตัวจริงๆนะครับ อ๋อแล้วก่อนตัดสินใจที่จะสั่งซื้อนะครับเราจะพูดเรื่องความจริงเลยก็คือสีดำเนี่ยมันจะเป็นรอยง่ายเวลาเราเปิดใช้งานหรือว่าเราเห็นจากการส่งของจากเราเนี่ยรอยเนี่ยไม่ได้เกิดจากเรานะครับมันเกิดจากการขนส่งที่ว่ามาส่งถึงเรา เพราะว่ากว่าจะมาถึงเราอะครับเขาอยู่ในตู้มานานโดนความร้อนมานานแล้วพวกสติกเกอร์แผ่นฟิล์มเนี้ยมันจะแปะอยู่ใช่ไหมครับ พอเราลอกออกอะมันก็จะมีแผ่นกาวมาติดอยู่อย่างเงี้ยเบื้องต้นเราเช็ดกันแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่พ้นอยู่ดีครับมันก็จะมีรอยตามไอ้พวกขอบๆอย่างเงี้ยพวกขอบโฟมๆอย่างเงี้ยนะมันจะชนกับโฟมไหมเนาะมันจะเป็นรอยขีดๆอันนี้ก็บอกก่อนเลยครับถ้าใครอ่อนไหวต่อรอยขีดข่วนไม่แนะนำให้สั่งครับอันนี้พูดตามตรงจากใจเลยครับเพราะว่าขายของพวกนี้เนาะมันต้องจริงใจเนาะจะต้องพูดความจริงให้ลูกค้าก่อนเขาจะซื้อนะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยคือเงินของลูกค้านะครับผมขายได้ผมก็ดีใจนะครับ <laughs> แต่ถ้าขายแล้วไม่สบายใจผมก็จะไม่ขายนะเราจะต้องพูดความจริงทั้งหมดนะครับเพราะว่าร้านนี้เราจะไม่โกหกลูกค้านะครับของสักชิ้นเดียวก็ไม่เคยแยกออกมาขายแยกนะครับหากท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าของทางร้านเรานะครับพิมพ์แฟนเพจว่า Slayer Fishing แล้วก็เลือกที่เป็นแฟนเพจหน้าโลโก้ปลานะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยพิมพ์หาแอดมินได้เลยครับส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นทาง Shopee นะครับสามารถพิมพ์ชื่อภาษาไทยเจอเลยครับร้าน Slayer Fishing นะครับขึ้นไป search ปุ๊บก็จะเจอร้านเราเลยนะครับไม่ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็เจอนะครับแผนที่ร้านเดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะครับเผื่อลูกค้าสะดวกที่จะเดินมาดูของจริงอะไรเงี้ยแต่แนะนำก่อนจะเดินมานะครับให้โทรมาก่อนสักวัน2วันนะครับให้เราได้เช็คสถานะสินค้าล่าสุดนะวันนี้ตอนนี้ว่าสินค้าเนี่ยมีเหลือเท่าไหร่มีกี่ตัว พอเพียงต่อความต้องการไหมเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาเนี่ยมาซื้อตัว2ตัวบางคนก็พาเพื่อนมาก็มา 2-3 ตัวอย่างนี้นะครับมาไกลๆก็ไม่อยากให้แบบมาแล้วไม่ได้ของอ่ะเพราะว่าเคยมาไกลสุดก็น่าเนาะมีปลาจีนเลยแล้วก็แบบจังหวัดใกล้ๆเคียงกับเรานะเขาเดินทางไกลอ่ะมันเสียค่าน้ำมันเขาเสียค่ารถเขาเขามาไม่เจอเสียความรู้สึกนะมันไกล อันนี้เราก็เป็นห่วงเราก็พูดตามความหลักเป็นจริงนะครับ อ่ะทีนี้มีช่องทางหนึ่งนะครับก็คือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นทั้งหมดนะครับทั้งเบอร์โทรทั้ง Facebook ทั้ง Shopee ทั้งแผนที่ร้านนะครับทิ้งไว้ให้หมดแล้วนะครับให้ลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อได้กับทางร้านเราได้เลยนะครับอันนี้เราก็ได้พูดถึงสินค้าตัวใหม่ของเราไปแล้วนะครับเป็นบัลลังก์ไทเทเนียมอัลลอยนะครับค่อนข้างหล่อเลยนะครับหล่อดูดีเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบความแปลกไม่เหมือนใครนะครับรับประกันได้ว่าที่นี่จะเป็นร้านที่มีบัลลังก์ครบชุดทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเราเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นอีกบัลลังก์ชนิดหนึ่งนะครับมันจะค่อนข้าง เขาเรียกว่าไงดี ปกติสีชาเนี่ยมันจะไม่เห็นกันแล้วใช่ไหมครับแต่มันจะมีไม้ให้เห็นนะสีชาพูดแค่นี้นะครับแต่ขนาดไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราติดตามกันดูนะครับ ไปแล้วครับ